สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้วันที่สามสิบนะครับสามสิบสิงหาสองพันไอ้สามสิบพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อ่านี่ก็มีรถแนะนำนะครับคันนี้เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปดนะครับ เช็คสภาพพร้อมใช้นะครับตัวรถใบดันผ่าน ผ่านห้านะครับราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ยางดีสี่เส้นนะครับยางแปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยๆเลย คันนี้เป็น เค อาร์ ที นะครับอ่ารถเครื่องดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ ใช้งานได้นะครับมีติดติดขัดขัดนิดหน่อยนะครับตามสภาพ อ่าตามสภาพพร้อมตัวตัดหญ้าตัวฝั่งนู้นนะครับ หกหมื่นห้าพัน นะครับตัวนี้ ปรับสภาพ หนึ่งหมื่น นะครับเป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ คันนี้อีเซกินะครับอ่าอีเซกิพร้อมหางนะครับ พร้อมผานสองใบนะครับตัวนี้ ผานสองใบตัวนี้เครื่องเครื่องดียี่สิบสองแรงนะครับ ห้าหมื่นห้าพันนะครับให้หางตัวหนึ่งนะครับ เครื่องดี เครื่องดีเกียร์ดีใช้งานได้หมดนะครับ ตัวนี้ ห้าหมื่นห้าพันนะครับตัวเปล่านะครับอีสกิเหมือนกันนะครับ นี่สวยๆคลาสสิกนะครับ เอ็ม ห้าพัน นะครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ตัวนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปรับสภาพเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้น สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับมีรั่วซึมยังไม่ได้เก็บนะครับแค่นั้นเองนะครับเครื่องดีไม่มีไอนะครับ คันนี้ โฟวินใช้งานได้ปกตินะครับ รั่วซึมมีไม่มากเท่าไหร่นะครับ สี่สิบห้าแรงยันมานะครับตัวนี้ อี เอฟ สี่ห้า สี่ห้าสาม ที นะครับตัวนี้รถแห้งๆดีๆนะครับเดิมๆมีคลิปถ่ายให้ดูนะครับวันนี้ ครับตัวนี้อุปกรณ์สามชิ้นนะครับเดี๋ยวพาไปดูโรตารี่ อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้ครับใบเต็มอยู่นะครับเก็บสีไม่มีรั่วซึมนะครับตัวนี้ เช็คเปลี่ยนน้ำมันให้แล้วนะครับตัวนี้ แบตเตอรี่เมตรแปดสิบห้าเซนนะครับตัวนี้ ฟันยังดีครบนะครับใช้งานได้ หัวกงหัวหัวเกียร์ก็แน่นอยู่นะครับตัวนี้ ใช้งานได้เดี๋ยววันหลังปั่นให้ดูนะครับ มาต่อกันนะครับคันนี้เป็น อี เอฟ สามหนึ่งสอง ที นะครับตัวนี้ก็ให้อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ใบดันผ่านแล้วก็โรตารี่นะครับตัวนี้สวยเดิม แห้งดีเหมือนกันนะครับตัวนี้ ก็แห้งๆเลย หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูโรตารี่อ๋อโรตารี่จอดอยู่ฝั่งนู้นนะครับโรตารี่สวยอยู่นะครับตัวนี้ รถสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใบดันใหม่นะครับ สีสันใบดันยังไม่หลุดเลยนะครับ มาชมนะครับตัวนี้ผานนะครับของ เอส พี เค ผานห้าใบยี่สิบสองนะครับ อันนี้ ป้องใหญ่นะครับใส่ รถสามสิบหกแรงนะครับสามสิบหกแรงสี่สิบแรง สี่สิบห้าแรงก็ใส่ได้นะครับตัวนี้ผักโครงหนักนะครับ ราคาเบาๆนะครับมีตัวเดียวนะครับรับประกันบริษัทหกเดือนนะครับตัวนี้ ตัวเดียวตัวสุดท้ายนะครับราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษไปเลยนะครับจากปกติ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท อ่า ลดให้ สองพัน เลยนะครับเหลือ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ ดีพอไปซื้อของมือสองใส่นะครับตัวนี้รับประกันได้สวยๆ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ มารับเองที่หน้าร้านนะครับมีตัวเดียวนะครับ จัดโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงเราก็มีเยอะนะครับตัวตัดหญ้า เริ่มต้นที่มือตัวเมตรแปดสิบนะครับไอ้ตัวตัว <laughs> ตัวแปดสิบเซนนะพูดผิด ตัวนี้หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย อ่าตัวนี้เมตรยี่สิบสองหมื่นบาทนะครับตัวนี้ อ่ามารับเองก็ลดได้ทุกตัวนะครับ ฐาน ของ พี พี เค นะครับตัวนี้ใบยี่สิบ อ่าใบยี่สิบสี่นะครับหมื่นแปดพันห้าร้อย ลดให้พิเศษไปเลยนะครับหนึ่งพัน หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย อ่าตัวนี้ของ เอส พี เค นะครับโครงใหญ่แข็งแรง อ่า หมื่น หมื่นแปดเหมือนกันนะครับลดให้อีกหนึ่งพันนะครับนะครับมารับเองหมื่นเจ็ดนะครับ ตัวโรตารี่นะครับ หนึ่งจุดหกห้า นะครับ ของ พี พี เค นะครับ ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับรับเองลดให้ สองพัน เลย สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ของโรตารี่เมตรแปดสิบ เมตรแปดสิบห้าของ ซี เอ เอ็ม โชคชัยนะครับมีหลายตัวนะครับจากโปรโมชั่นพิเศษเหมือนกันนะครับปกติ ห้าหมื่นเอ็ดนะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับรับเองก็ลดให้ หนึ่งพัน นะครับตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับของซันนี่นะครับเมตรแปดสิบเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นระบบเฟืองนะครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษเลย ตัวสุดท้าย สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้ถูกถูกกว่าของมือสองอีกนะครับ ฐานขุดมัน หมื่นห้าพัน นะครับลด โปรโมชั่นพิเศษนะครับ อ่า สองภายในสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับลดให้สองวันนะครับพิเศษไปเลยนะครับตัวนี้หมื่นห้าเห็นจากคลิปนี้ก็เหลือราคาที่ หมื่นสี่นะครับตัวนี้เนี่ยรางละสวยนะครับแจ่มเลยนะครับตอนนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับเช็คพร้อมใช้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ไปดูอุปกรณ์ต่อกับรถต่อนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ยังพอมีรถหลายคันอยู่นะครับ เริ่มจากคันนี้นะครับเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปดนะครับ คันนี้สวยๆนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทยังไม่ปรับสภาพนะครับยางไม่ค่อยสวยนะครับ มีดอกแต่ไม่ค่อยสวยนะครับอุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังตัวรถใบดันผ่านนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ ไม่อ่าแห้งๆดีอยู่นะครับรถแต่ยางไม่ค่อยสวยนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาท สีสันเดิมสวยนะครับพร้อมผ่านนะครับ คันนี้เป็นหกศูนย์สี่ศูนย์นะครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับเปลี่ยนยางหน้าให้คู่หนึ่งยางหลัง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสวยๆเลย เช็คพร้อมใช้ไม่มีรั่วซึมนะครับตัวนี้ คันนี้ใหญ่ๆเลยนะครับ โลโวนะครับหกสิบแรงนะครับตัว ใหญ่เท่ากันเลยนะครับบึ้มๆเลยนะครับ รุ่นใหม่นะครับ ชมหน้า ปาดเปรียวสวยงามนะครับตัวนี้ เป็นรถยูโร ที บี นะครับโลโวนะครับ โฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องยนต์สี่สูบนะครับตัวนี้ เอาไปทำไร่นะครับ เบาะนั่งสบายนะครับ คันนี้ ชั่วโมงการทำงาน หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ใหญ่ๆนั่งสบายเบาะนิ่มนะครับ คลัตช์นิ่มนะครับคลัตช์เบามาก เสียงดี ไฮดรอลิกปกตินะครับขึ้นดีนะครับ นิ่มนะครับเอาไปทำไร่ใครหาอยู่นะครับ ผานหลังเป็นผาน สี่ ซี เอ็ม ที นะครับ คันนี้เป็นรุ่น สิบสอง เกียร์เดินหน้า สิบ สิบสอง เกียร์ถอยหลังนะครับ เกียร์ shuttle ที่ขอบพวงมาลัยนะครับ มีระบบเบรกมือนะครับ เหมือนรถยนต์นะครับ ตัวนี้ four wheel ตัวนี้ พี ที โอ มีสองรอบนะครับ เจ็ดร้อยหกสิบ กับ ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ตัวนี้คันเร่งมือนะครับ พวกสวิตช์ไฟ ตัวนี้เกียร์นะครับ จะมีสามเกียร์หลักนะครับ มี M H L นะครับ แล้วก็จะมี เกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ฝากตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มา หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เดินหน้าถอยหลังตัวนี้นะครับ ตัวนี้ติด สามารถติดกระบอกไฮดรอลิกเพิ่มนะครับ อันนี้อุปกรณ์เสริมที่ เขาติดตั้งมาให้นะครับ ตัวนี้จะเป็น control ใบมีดนะครับ สวยๆ ไม่มีรั่วซึมนะครับ คันนี้รถสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สวยๆ รถจดทะเบียนปีหก หกสองนะครับ คันนี้ หลังคาดีไม่แตกนะครับ ยางดี อ่า สภาพ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยๆ ผานก็สวยนะครับ ไปยังเต็มๆอยู่นะครับ ของ ซี เอ็ม ที นะครับ ราคาเพียง สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ รอเล่ม สิบห้า วันนะครับ คันนี้เล่มยังไม่มาถึง แต่ว่าราคานี้ได้เล่มไปพร้อมนะครับ สามแสนห้าหมื่น ห้า สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลเมตรแรก คันนี้เป็นยันมา เอฟ ยี่สิบแปด อี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้สวยๆเดิมๆนะครับ แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ อันนี้ไม่มีเล่มทะเบียน แล้วก็คันนี้เป็น สี่เจ็ดศูนย์ แปด เอส พี นะครับ ตัวนี้ เอส พี ท้ายสวย ผานก็จะเป็นผาน ยี่สิบสี่ หก เอฟ Heavy Plus นะครับ ของตาช้างนะครับ หกใบ อ่า เป็นรุ่นคานโค้งนะครับ ใครต้องการอยากจะได้คานล่างก็ เดี๋ยวทางร้านจัดทำให้ได้นะครับ เพิ่มเงินนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจัดให้สองคานไปเลยนะครับ แถมคานบนไปด้วย เพิ่มหมื่นเดียวนะครับ ผมจัดคานล่างให้อีกชุดหนึ่งเลยนะครับ คันนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ รถสวยๆนะครับคันนี้ เดิมๆสวยๆ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ราคาตาม ราคาวันนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ สี่สิบแรงนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ จดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ราคา สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นนะครับ เช็คพร้อมใช้ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อย ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ